กินนมอีก
ขอ เดี๋ยว เดี๋ยวลงไปเติมพลังก่อนครับ นั่งกินนมอยู่ครับตอนนี้ นั่งไปเติมพลัง
กินนมงัว กินนมควาย
บะ กินนมควาย เบิ่งบักห่านี่นั่งเว้าให้กู กินนมควายว่าซั่น Peekaboo. ฮัลโหล
เจเดน นมควายแซ่บบ่
เอิ้น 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 เอิ้นดู
กินนมควาย
Daddy เอิ้นเบิ่ง เอิ้นเบิ่ง เอิ้น Daddy
สิเครียดเด้ วิดีโอ Yes. 100 ล้านวิวเด้อ หมู่เจ้า สาธุ ทุกคนเห็นวิดีโอเด้อ
พอแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว
Now I go now because I'm hungry now. Come on.
Peekaboo. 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 เอิ้น เอิ้นพ่อเบิ่ง เอิ้นพ่อเบิ่ง Daddy Daddy ครับ อ่ะ สวัสดีครับพี่ๆ ก่อน สวัสดีครับ เอา nappy มาให้น้องลูกก่อน
No.
อ่ะ สวัสดีครับก่อน มา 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 มามี มามีเปลี่ยน nappy ให้ก่อน
Mosquito?
ครับ นอนกับบนนอน หล่อมากเลยครับ They said you so handsome, Jaden.
Thank you. Wow, it smell like for the mosquito เด้
เจเดนครับ
เอานั่ง